ออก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 มาแล้วออกมาแล้วครับพี่น้องครับออกมาจริงๆด้วยน้ำแตกกระจายเป็นฝอยของผู้ปาที่ใจเจ้าของเรือมาน้ำแดงอภิชาติฟาร์มครับเชิญครับพี่น้องแทรกแอกแทรกแอกแทรกแอกไปยกไปยอมไปยอมไปต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างใส่แล้วก็พวดพวดพวดเข้าเส้นชัย
ยังไงยังไงฮะอาจารย์สูสี
รอผลการตัดสิน
รอฟังผล
รอผลการตัดสินสักครู่หนึ่งครับ
รอฟังผลครับสูสีครับเอารอฟังผล
ที่เราก็มาดูคู่ที่9รองน้ำเงินครับทางด้านทีมงานเมียสั่งลุยออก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 มาเลยออกมาจริงๆว่าน้ำแตกกระจายเป็นฝอยของผู้ปาที่ใจเจ้าของเรือรองน้ำแดงรองน้ำแดงนะครับคนที่ตามที่เจ้ามาเจ้ามาเจ้าเมียสั่งลุยออกมาเลยเพียงนี้ไปยกไปยอมไปท้อไปเถอะต่างคนต่างบดต่างคนต่างบดต่างคนต่างใจพวดพวดพวดเข้าเส้นชัย
อยากจะทานเย็นตาโฟก็เรียนเชิญหรือว่าอยากจะอุดหนุนคุณแม่ กรรมในครั้งนี้ นะครับที่งานทานก็ เดินเข้ามาสั่งได้เลยนะครับบริการฟรี
แล้วเนี่ยถูกแล้ว
ยังไง
ลองน้ำน้ำเงินครับยายมา2 ขวดครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แม่เย็นเจี๊ยบเลยทีเดียว
โอ้ยคู่ที่10ผ่านไป อภิชาติ จะมีธงสีแดง
นี้แปลงแหลนขนาดนี้คงจะหาคู่ยากพอสมควร
บาลเมืองปราจีนบุรีเพิ่งจัดไปเมื่อวันออกพรรษานี่เองนะ
เขาเชียร์ใครมาได้อ๋อ
ออกมาแล้วครับเที่ยวนี้ออกมาจริงครับไม่ได้โม้ครับน้ำแตกกระจายเป็นฝอยกูไว้ดูปาที่ใจใจเลยมาดูว่าจะบ้างบ้านฟ้า หรือว่าอภิชาติฟาร์มได้หรือไม่ในเมื่ออภิชาติฟาร์มครับแชมป์เก่าครับแชมป์เก่าด้วย และทั้งสองลำกอดคอกันเข้าเส้นชัยครับ
เอายังไงยังไงสูสีอีกแล้วยังไง